สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
เราว่าแม่อีพ่อยว่า เห็นในปากซองมื้อเช้านี
ขึ้นมาบ้านตาพายพี่น้องเอ้ยตอน้นี้
เราอ่ะ ไอ้เราอ่ะ
ก็เรียนมีตั้งแต่เงื่อนนายมา
นักละสิมาทางนี้ละสินั่นแม่อีพ่อยเว้า
จะพังคักอยู่บ่แล้วว่าแม่พ่อย
เออ
ไปดูไปถามเบิ่ง
แม่พ่อยใช่แม่พ่อยลูกคนไหนบ่
เอออีทองอีทองคุณมันเอาผัวกันในมาฟังน่ะ
ก็ท่อเดียวนี่แหละพ่อย
ขึ้นมาเฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านนาหวา
กำลังสิถ่ายคลิปพี่น้อง
อยู่เฮือนอยู่บ่
จักแล้วเขาสิไปเบิ่งเขาอยู่กรุงเทพว่ะ
หนักแม่ละนะจังหวะมันก็มาแต่ถ้ามันติมัน
อันนี้บรรดาแม่ๆพี่น้อง
แม่
ไปหยิบไปหยางัว
เออ
รับมันอยู่นี่ก็ได้อะ
เออ
ตอนนี้กำลังสารวุ่นวุ่นวายพี่น้องตามมันหาลูกสาว
หากคนอันในบ้านนี่มีแต่อีทองนั่นแหละของลูกมันสุพลอยเนาะ
เนาะแม่อีพ่อยเรา
ลูก หลานสาวตาพายแล้วก็
อีทองลูกอีเต้นี่แล้วอยู่
หลานสาวแม่ใหญ่อันเถียงข้างหน้าเฮาหันพี่น้อง
ลูกมันโตอัน
ว่าโอ้ยเนาะบอกแล้วสิแม่เดือดร้อนยังเขาเห็นเขาอยู่มื้อเช้านี่นะปากซองว่ะ
เถียงทางเหนือหันเด้พี่น้อง ที่
โอ้ยบ่แม่ได้เว้ยสี่มื้อเนาะบ่แม่ก็ดิ
จะไปนอนใส่อยู่ใส่แม่นบอก
ถ้าถามมึงรายละเอียด
จะเป็นผู้หญิง ไปเอาผัวกับสถานหนึ่งไหนเขาจะเขาเอาไปขายน่ะหรือว่า
ไม่
แล้วบ่มีเงินเข้าไปรีสอร์ทมันก็บ่จัก
เขาไปแล้วไป โอ้
เดี๋ยวอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
ญาติว่าไปคบสามสองสามสามตัวเป็นไงเขาเว่านั่นวะ
ขอโทษหลายๆเด้อ แม่เต่าก็เมาคักร้านเช้าก็หัวคักแล้วทางนี้
อ้าว
ก็เบิดแล้ว
ความเป็นห่วง
คนเฮาก็เว่าไปเบิดแล้วเนาะ
เออความเป็นห่วงหลานมันก็เว้าไปเบิดหั้นแหละมันบ่เห็นคนเด้อ
คน เขาบ่เห็นคนเฮ้ย มันก็บ่ได้ว่าทางดีเลยมีแต่ว่าไปทางให้ๆใส่เราได้ทางเสียๆเลยของเขาบ่จักเนาะ
เออเฮาก็สันนิษฐานไปเบิดแหละเนาะ
เออ
เฮาก็รู้จักลูกหลานเฮาอยู่แม่นบ่เฮาก็เว้าสันนิษฐานไปทางใดก็ดี
แม่ เราก็คิดว่าไปซื่อๆอะไร
โอ้ย
อืม
ย่านได้สิไปอย่างไร
เคยไปแต่ปากซองไปปากซองกับไปน้ำแม่หรือกับหมูเท่านั้น
ย่านได้สิไปอย่างไร มันบ่มีแล้วมันไปได้คน
แม่นแม่นความเจ้าอยู่บ่ติ
อันบัดนี้ป้าวาดผัดว่าป้าวาดผู้อยู่ดงเห็นน่ะบัดโทรมาเพราะว่าลูกมึงขาดความอดอุ่นแม่ผัดนอนอยู่นาผัดอยู่กับแม่ใหญ่ผัดว่า
เดาเดา
ข่อยแล้วว่าอย่าว่ามันเป็นน้ำสันดานมันข่อยก็ว่าสิแล้ว
แล้วสิไปขาดหยัง เตี้ย
ไผสิไปบอก
แม่
แล้วสิไปขาดหยัง
สอนลูกไปทาง ชั่วแม่ว่า
อีหยังก็บ่ได้เฮ็ด
เออ ยังบ่ได้เฮ็ดแล้ว
เอา
เขาเจ้าอีน้อยขาดนะเฮาก็สิขาดนักแล้วแห่งพ่อแม่ไปตั้งแต่น้อยๆอยู่กับพ่อใหญ่
แม่เนาะ
กินแต่คอดแล้วอยู่คุมื้อ
ว่าเพิ่งตลาดมาบ่ได้กันย่อมือใส่เขาบ่
ตลาดมามันก็มีแต่ไปขอกินหนบมือบ่ได้กินมีแต่ขี้หลากอย่างเดียวให้ก็ขาดคักเลยเฮานี่
แม่ความได้
<laughs> เออ
เออ
นี่ยังว่าอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่
แล้วสิไปขาด
โอ้
เนาะ
หยัง
ยเออนี่น่ะนี่ลาวรถซัปพอร์ตลูกเต้ากะด้อแบบ
แดนมาเข้ากัน
ใจมันเองใจมัน
อืม
หิวน้ำไป
เองจังว่า
พ่อเพ้อกับแม่ใหญ่ซ้ำ
ให้กูแน่หิวมาแล้วเขา
อันหนึ่งให้
อืม
มันยังบ่หิวเตี้ย
กินเก่าก็ได้
หลานลาวพี่น้องหลานลาวกับหลานตาพาย
พ่อเพ้อกับแม่ใหญ่หนึ่งเขาให้กินซ้ำร้านมันนอน
หายไป 4มื้อแล้วบ่พากันหายโตนี่
ชี้เลยนะ
สี่มื้อแรงนี่นะ
โอ้ย 4มื้อเลย
ชุกเนาะนับเบิ่งที่
น้อง
ไปแต่วันศุกร์
มัน
หวานพี่น้อง
แรงวันศุกร์เนาะเอารถน่ะ
เออ
FC เฮาก็ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยสารพัดเนาะพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกล แถวปากซ่องนี่ก็มี คันเห็นแล้วก็บอกให้กลับมาเฮือนมาซานแน่เด้อพี่น้องเอ้ย น้องน้ำหวาน
สวย
แม่ใหญ่ แม่มานั่ง
พ่อเพิ่นว่ามาติแม่ว่าแม่เอารถให้ลูกว่าซั่น อ้าว บ่ให้ลูก บ่สิให้ไผ ลูก
เออ
เนาะ
ไผสิคิดว่าลูกสิไปเลยเนาะ
ว่าลูกสิไปว่าเจ้า
จักปีละอีลอยเจ้าน่ะ อีนางน่ะ อีนางหล้าน่ะ
14 เข้านี่แหละนี่
อีนางหวานเด้
14 คือกัน
เออ เสี่ยวกัน 14 เออ
อีหวานมาไล่ตามปีมันเกิด 14 คือกัน
มันเกิดไล่เลี่ยกับลูกตาต้อยเด้ ลูกตาต้อยน่ะเดือนนั้นเขาคิด ลูกตาต้อยอีก้อยน่ะ
คิดห้าเกิดก่อน น้ำหวานก็ยัง 15
กับอีปูอีแป้ง
ฮะ
คิดห้า 15 เลย
อีหวาน
น้ำหวานนำหลัง 14
14
มึงจะไปไสน้อย
หักเต็มแล้ว
มีรถอย่างเดียว
อีหลาน้อยคนน่ะเต็ม 14 แล้ว
ให้ลูกนั่ง
เพราะมันเกิดเดือน 4
ลูกนั่งมันบ่
กับอีปูอีแป้งอันลูกอีเกี้ยง
อันบักเวีย
เป็นกำกัน
บักเวีย หลานพ่อเฒ่าทนนี่เด้ มันไปอยู่นำเฮาหั่น
ตัวอวบ
เจ้าไปเบิ่งเต่าบ่จักเด้
อีด้ากับอีทอนนี่ก็เกิดนำหลัง
เออ มันกะหย่าตั้งแต่เฮิงแต่คาวพุ้นน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่นำเฮา
อีด้าอีทอนนี่เกิดนำหลัง
มันไปเฮ็ดเตา เฮ็ดเตาเฮ็ดหยังแล้วแต่มันอยากเฮ็ด มันเฮ็ดหยังก็สุดแล้วแต่มัน
ไปเข้าโรงเรียนบ่ได้มีเงินได้ เอาไปนั่ง
เสี่ยวตัวนั้น
ตัวจะไปซื้อหยังเฮ้ย
เอามันไปนอนอยู่พุ้นบ่
คือไปซื้อหนมซี้นสเต็งแต่ขายอยู่ข้างโรงเรียนน่ะ หึ แต่ขายลูกชิ้น แต่ขายอันนั้นอยู่ค่ะ
บ่สุย
หึ
มันหากไปนอนอยู่นำเสี่ยวตัวนั้น
มันนอนอยู่ห้องเทิงนำบักแหล่ บางมื้อก็นอนนำบักแหล่ บางมื้อเขามานอนเฮือน แล้วแต่ใจมัน มันอยากอยู่ไสก็แล้วแต่หั้นนะ
ตามสบาย
เออ กินข้าวกินน้ำก็เขามากินน้ำอยู่บ้านนะ มันก็อยู่นำใจนะ เห็นบ่ มันขี่รถเข้าไปล่ะ
แล้วยังเขาก็นั่ง
ยังถ่าเจ้าหั่นแหล้วพ่อใหญ่
โอ้ย สิตายเป็นห่วงหลานพี่น้องเอ้ย
เซ่ ปานคนเมาแล้ว
เนาะ บ่ตีแล้วแหละเฮ้ย เราเลี้ยงมาแต่น้อย หลานก็ไปแล้วก็เป็นห่วงเป็นใย
ห่วงแล้ว
เอาหูเขาที่ลงพ่อใหญ่
เอาคืนไปพ่อใหญ่นั่งมาสิ
รูปนี่มีอยู่ดอก
เอาหูพร้อมบ่ อ้าว
เอารูปบ่
ไปสากโทรศัพท์มันบ่เข้าบ่ อัน 10 เปอร์เซ็นต์น่ะ
รูปมันน่ะ เฮาก็มีอยู่แล้ว เอามาหักมันต้องได้เข้าเฟซ มันบ่เห็นเฟซมันแต่เฮิงน่ะ
สากเฮือนอยู่วะ
โอ้ย เจ้าบ่เห็นดอก เฟซมันเปลี่ยนใหม่
ไปเรื่อยๆ เนาะ
มันเปลี่ยนใหม่เฟซมัน
เท่าเดียวมัน
ตาพายสิล้มทั้งยืนพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงหลาน หลานสาวผู้เดียวกับ
บ่ว่าแล้ว
นี่เด้
อันนี้เพชรเก่าเพิ่น
หลานสาวกับผู้จบผู้งาม
ว่าจังได๋ เฮ็ดจังได๋
นี่ บ่มีผู้บ่าวสิไปอยู่ไส
หาเพิ่นเอาอันผู้บ่าวโตอันนี้ผู้บ่าวเอาลงได้แต่เฮิงแล้วผู้กดไว้ได้อันนี้ มันถึงสิมีโหมันเขาก็กดเขาโหภาพนะ เพจเก่าเพิ่น 10% หนึ่ง โอ้ย ห่าเอ้ย กูไปเอามาก็บ่เบิ่งเนาะ ไปสากอยู่เฮือนลุงหนู
เฮ็ด 10%
ไปสากอยู่เฮือนลุงหนู คนให้บ่กล้าไปเอาได้นี่ 10% น่ะ
อ้าว คือบอกเขา
สากไปบ่กล้าสากไป
จักว่าเบิ่งปลั๊กเขาบ่ได้เสียบไฟว่าจ้า
คอยนี่ไปสากเอง
คือบ่เบิ่งค่ะ
เขาเหรอ ไปจังได้มานะ เจ้าว่าวันบักดำไปแฝงบ่จ้ะ
อ้าว
ย่านบักดำลูกผัวอีนิ่มนะ
ดำนี่
ลายดำ
อันใดลายดำ
ดำผัวอีนิ่มนั่น
เขาว่าเขาเห็นในปากซองนี่มื้อเช้านี่พ่อใหญ่
เห็นบ่
เออ เนี่ยนี่
แน่ๆๆ แม่เตี้ยว่าเมื่อกี้นี่
เออ เห็นมื้อเช้านี่ สงสัยเขาไปซื้อของ เขาไปซื้อของมาเฮือนบุญนี่
เว้าเมื่อกี้นี้ว่า โอ้ย บอกแล้วแน่ ให้เราเป็นห่วงระยะ เขาเห็นในปากซองมื้อเช้านี้
ก็ดีแล้ว
เออ ในปากซองนี่ เห็นในปากซองนี่
ถามแม่ด่าอีกว่าเห็นไผ
คันว่าเห็นก็อยากให้
พวกบ่มีอันหนากัน
ให้อันนั้นเลยเนาะ คันว่าผู้ใดสืบพ้อซอเห็นน่ะนะ อยู่ไสอยู่ไสหั่นนะ อยากให้ส่งข่าวมานี่
มันไปไหน
เนาะ
นางหวานกับนางหลาเด้อเนาะ ชื่อนะ
หลาน้อย
หลาน้อย
มันอัดหน้าอัดตามันของกูน่ะ
เออ
อีหลา
นั่นแหละจังว่า อันนี้มันหาตั้งแต่มันออกเฮือนตั้งแต่วันศุกร์ แลงวันศุกร์ 3 โมง
ว่าเห็นหูผู้หนึ่งก็ คันเฮาเห็นมันอยู่นำกันน่ะ
ภาคละมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้ วันที่ 29 มื้อนี้นะ แต่เมื่อยไปเลยในนี่นะ
เมื่อยนำหา
ไปฮอด ยังฮอดอันบ้าน
29 กับวัน
บ้านอันนั้นนะ บ้านนั้น โนนผาย บ่อนนั้นว่ามันขายโทรศัพท์
ไปฮอดโนนผายเหรอเจ้าน่ะ
เออ
โอ้
ไปฮอดบ่อนว่า
ฮอดที่ไปได้นี่ตามหาหลาน
เขาเจ้าอันนั้นนะ บ่อนว่าเขาเอาเงินให้มันแน่ แล้วมันจะไปขายโทรศัพท์ แล้วเขาซื้อเอาโทรศัพท์ ถ้าว่าบ่เห็นในโทรศัพท์นั่นก็สิบ่ได้เพชรอีหลาน้อย
อืม
แล้วเขาเลยติดต่อกัน แล้วแต่ว่าทางใดเห็นฮู้หั่นนะ ฮู้ว่าไปอยู่นำบ้านนำเมืองบ่ อยู่ทางใต้หรือว่าอยู่ทางใดก็แล้วแต่หั่นนะ อยากให้ส่งข่าวมาให้แน่ เพราะว่ากับพ่อแม่อยู่พี้ก็บ่ได้หาย
ของพ่อใหญ่ อันสูตรน้อยคือสูตรใหญ่
ก็แน่ว่าให้กลับมาว่าซั่นทา
สายน้อยหรือสายใหญ่เจ้าใส่น่ะ
อยากให้ส่งข่าวให้แน่
เบิ่ง เบิ่งเอาตัวเองเนาะ นะ เขาอยู่แล้ว
คันบ่เข้าแล้วเสียบของ
ส่งข่าวหรือว่าเอาลูกเอาผัวบ่ ก็อยากฮู้หั่นนะ
แม่นความเจ้า
ถ้าว่าบ่เอาลูกเอาผัว ก็อยากฮู้ ส่งข่าว เออ หาอยู่หั่นอยู่นี่แล้วก็ใครๆ แน่หั่นนะ ก็ดีมกดีใจ
จักเป็นจักตายแล้วบ่จัก
อันนี้รถ ว่า
สิไปทางไหนก็บ่บอกพ่อบอกแม่
สืบหาทางไหนก็บ่เห็น สืบหาทางไหนก็บ่เห็น ไปจนเมื่อยแล้วเนี่ยนี่ฮะ
นำหาหลานบ่
พอพ้นมาตกแย่ๆแย่ๆก็
โอ้ย
แข่งตากพ้นไป
คำมา
จักไปรถล้มรถความก็สิตายเลยแล้วผู้เฒ่าไป
เนาะ ไว้ จนมื่นไปนี่แหละเวียกงานฉันดอนก็จนปะคนหลงคนตายก็จนปะไปหั่นแหละ
ไปหาหลาน
หาหลาน เฮ็ดได้สัตว์
จะว่าเมื่อยนำ จักสิเฮ็ด
เพราะว่าเลี้ยงหลานมากะ ไหว เรียกว่า กินทอดีแหละ
เขาบ่คิดคือเฮา
เขาเป็นบ่คิดนะ แต่พ่อแม่อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่ก็เป็นห่วง
มันทันสมัยแล้ว
เขาบ่คิดคือเฮามีแต่เฮาห่วงเขาเ
เป็นห่วงเป็นใย
คันสิเว้าว่า
ขาก็บ่ห่วงเฮา
คันสิเว้าว่าอย่าเป็นห่วงประเทศบ่ได้เพิ่นห่วงแล้วเนาะบัดนี้
เฮาผัดห่วงเขาเขาผัดบ่ห่วงเฮาเขาอยากไปทางใดเขาผัดไปโลด เขาอยู่แม่ใหญ่
มันดังติ๊กจ้องเลย
หวานเอ้ยพ่อใหญ่จนน้ำตาย้อยแล้วมึงอยู่ไส โอ้ย
คือฮอดเดี๋ยวคือฮอดหลาน
สิมาให้น้ำแท้ละ ไปทางใหม่
อืม
ย่านให้น้ำเล่า
น้องไหน
อืม
แค่ไหนน้ำเล่าอันนี้ เราอะ
เพราะว่าเรียกแต่น้อย
ย่านให้น้ำเล่า
มึงดูพี่น้องแม่ใหญ่เสียยังบ่เห็นเราไห้ได้พี่น้องบ่เห็นหลานเราไห้ย้อยๆอยู่
การก็บ่จักมาบ่
เมียเสียบ่ได้ให้ คันลูกบ่เห็นนี่พัดคืดอยู่บ่แหละโอทัว
หลานบ่เห็นบ่
นอนก็บ่หลับ
บ่รับแล้ว
ข้าวก็กินขาดนี้ แต่ละมื้ออะนะ
ไอ้น้ำลาน
จักสิเฮ็ดอะไร
อันนี้ละล้านสั้นพระเจ้าสิว่าบ่หักลูกว่าซ้ำมักต้านหักล้านซ้ำมักพร้าว
หลาน
เออ
ใหญ่ทำได้สะเจ้ามักพร้าวกับมักตาล
เงินจนเคาะจนคอดชื่อโทรศัพท์ไปร้านบ่มี
ชื่อให้แล้วว่าไปตายบ่
อยากได้หยังซื้อให้บ่
เออจังว่าอยากได้หยังชื่อให้ อยากได้โทรศัพท์ก็ชื่อให้ ไปเวียงคือกันพอเอ้ยเฮาบ่มีเงินมาฝากอันนี้มี5,000ฝากมาให้ จักสิเฮ็ดอะไรเนี่ยคือฮอดหลาน ไผบ่เป็นห่วงก็อย่าข้อยนี่เป็นห่วงแล้ว
ห่วงห่วง มันก็
จักหน่อยข้อยนี่สิสู้ก่อน
บ่ห่วงก็ห่วงแหละ ไป3 มื้อ 4 มื้อแล้วมันก็ขึ้นแล้วอะ
มันบ่เห็นข่าวเห็นข่าวอีสัง
เขาว่าสิติดต่อมาก็บ่บ่
คันว่ารู้จักอยู่เพชรพ่อกะติดต่อไปในกว่า
เบอร์ผัดบล็อกซะ
เฮาอยู่นี่เด้อเนาะ
เฮาอยู่หั่นอยู่นี้
ก็ยังว่าสิได้อัน
หรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่หั้นนะให้บอก
เขาก็ยังว่าสิได้ดีใจเนี้ยเนาะ
คันว่าเฮามาทำงานเด้อพ่อ
แต่ว่าอำนาจการปกครองแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
เจ้าอย่าเป็นห่วงเฮาเด้อเฮาอยู่เออ
เขา
หั้นนะ
ทำงานอยู่บ่อน
เฮาบ่ได้เป็น
ถ้า
นั่นบ่อนนี้
หยังเออ
เห็น
ก็แม่นแหละ
ก็จะให้ส่งข่าวให้
แม่
อันนี้บกข้าวจักไปใส่
บอกข่าวจักกินใช้อยู่ใช้นอนใช้
อย่างนี้แล้วว่าเขาเห็นในปากซองมื้อเช้านี่ป้าว่าไปบอกแล้วแน่ บ่ให้ลาวเป็นห่วงกะอย่า
นั่นแหละเนาะ ส่งตัวเดียว เสื้อตัวเดียวหั่นนะ
ไปย้ายงัวอยู่นาพู้นแล้ว
นี่ลาวไปย้ายงัวแล้วนะ
ค่ำมาจักสิกินอีหยัง
นาตัวนี้บ่นาใกล้นี่ เออ นา
แจ้งมาจักสิกินอีหยังหั่นนะ เฮาก็คิด
จักนอนอยู่ในไส
จักแหละ
จักกินจักอยากอยู่ในไส
แม่นแหละ บ่ติแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด หลานเลี้ยงมาแต่น้อย ก็เป็นห่วงแหละ
โอ้ย เลี้ยงแต่แม่มันไปไทยน้อยๆ ดำนาก็กับหลานสองคน
เว้ากับเฮาในนี้ว่า
คันว่าเว้าเรื่องทุกข์หั้นนะ
ก็ได้หลานเป็นหมู่แม่นหั้นแหละ
ไอ้บ่เห็นแม่เฒ่าเสียก็เลี้ยงผู้เดียว บัดแม่สั่งไว้เพราะว่าบ่ให้ปะลูกปะหลานเด้อ ปะหลานต้องมาปะพ่อเฒ่า ข้อยคิดได้นี่ครับ แล้วบัดนี้เนาะว่า มันสิเพหัวใจพุ้นแหละ บ่มีใจเฮ็ดหยังหมดนะ แต่ว่าบ่ได้ฮู้จักแล้วก็อยากให้ส่งข่าวมาให้แหน่ ให้เมตตากรุณาแหน่ จักสิเฮ็ดจั่งใด
เขาเห็นในปากซองบ่ว่าเขาสิตั๋วของเขาว่ามื้อเช้า
คันเห็น
คันว่าเห็นงานก็โทรมาบอกเนาะ
แม่น
คันว่า โอ้ย เฮา
คันว่าบ่ได้เฮ็ดก็พากันมา
นางอันนั้นมีโทรศัพท์บ่ หมู่ไปนำกัน
เออ โทรศัพท์ มี อีหล่าน้อยนี่มี บ่ได้ขาย ขายแต่อีหวาน
จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาบ่จักความสิเว้า
คันว่าไปเล่นไปกินมันก็พอมาแล้วอะ
อาศัยบ้านอาศัยเมือง แต่ละบ้านแต่ละบ้านน่ะนะ อยากให้ส่งข่าวให้แหน่ บ่ว่าแต่อำนาจการปกครองดอก ทางเจ้าหน้าที่คือกันนั่นแหละ อยากให้ส่งข่าวให้ฟังนี่แหละ อยู่หั่นอยู่นี่ยังไคได้
ถ้าไผเห็นไผสืบพ้อกับข่าวหั้นแหละเนาะ
อันนี้โอ้ย อุกใจแหละ บ่เป็นตาอยู่ตานอนแหละ นอนก็บ่หลับ แต่หลานหนีนี่ เดี๋ยวว่าจักคืน
เป็นผู้ชายก็ยังไคแน่น้อยนึง อันนี้เป็นผู้หญิง
ผู้ชายเฮาก็ส่วนหนึ่งเนาะ
ผู้หญิงผู้ชายก็คือกันแหละ
คือกันนั่นแหละ หากแต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
เขาน่ะมันบ่เป็นอีหยังกับใครแน่ ไปหลิ้นไปหัวกับใครได้ อันนี้ผู้หญิงนี่นะ
ผู้มื้อนี่ผู้ชายก็คิด
ผู้มื้อนี่ได้ยินซา
กินกับใครแน่ เขาบ่เสียหาย ผู้หญิงมันเสียหาย กินไปแล้วก็
คิดไปผู้แนวได้เฮานะ
มีลูก
มันทันสมัยแล้วนะสาว มันบ่มีดอกตัวนั้น
โยเว้าเนาะ
มันทันสมัยแล้วเนาะซุย
แล้วว่าหยังก็
ให้ส่งข่าวมาแน่ ผู้ใดเห็นนะ
ใครแน่
มันมีลูก
คือว่าอยู่บ้านใต้ภายเหนือ อยู่ปากช่อง
มาแล้วก็เวทอยู่เนาะ ไปให้แม่กำหมอกกำหมอก
เขาบ่ให้มีมาดอกลูกมัน
อ้าว หายสู้ๆ อัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่ใหญ่กับพ่อแม่ใหญ่
จักความสิเว้า คันแม่ใหญ่ก็บ่ได้ฮ้ายนั่นน่ะ
สิได้ฮ้ายหยังอีหล่า เขาก็สิได้ฮ้าย
ฮ้ายหยัง ตั้งใจเขาอยากไป
บ่แม่นสิได้เฮ็ดหยัง น้ำก็ ข้าวก็บ่ได้นึ่ง น้ำก็บ่ได้ตัก ยังสิทุกข์สิยากหยัง จั่งสิหนีจากเฮือน
ชกบิดไปหมด
มาเล่นซื่อ
ว่ามันกายยามไปหลิ้นแหละ ส่ำนี้นะ
ดำมื้อสองมื้อก็พอมาแล้วเนาะ อันนี้ตักสี่
มันกายแล้วนั่นนี่นะ
4 มื้อแลงแหละ มื้อแลงเลย คืนที่ 4 อีกแล้วนี่
วันศุกร์เนาะเขาไป
แลงวันศุกร์
ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์
สี่ จันทร์ สี่
ไป 3 โมงนะ ไปนะ
บ่าย 3 โมงออกไปเอารถ
กลางเว็นแต่ว่า
กลางเว็นตอนแลง
4 มื้อแลง
เฮาก็นั่งอยู่ในนี้ อีหล่าน้อยก็นั่งในหั้น เพิ่นนั่นเอาเสื่อตัวหนึ่งเนาะ เสื่อนะ
หากบ่ได้บอกเจ้าบ่ พอสิไปน่ะ
บ่ มันก็บ่ได้เว้าได้ มันก็ป้าแล้วก็มันเอิ้นว่า หล่าน้อยไปเด้อ
เข้าใจว่าเขาสิไปเล่นอยู่
ว่าสิไปเล่นเฮือนตัวนั้นนะ เขาเคยเล่นนำกัน เฮาก็บ่สงสัยดอก ไปแล้วรถ ค่ำมาค่ำมาแม่เพิ่นโทรไป หวานอยู่ไส อยู่โนนสมบูรณ์
ข่อยในการเป็นห่วงก็คือ
มาเด้อลูกเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้
ของเพิ่นบล็อกเฟซข่อย ค่ำ ข่อยก็บ่ได้โทรมาถามแล้ว เพิ่นเบิ่ง
โทรบ่ติด
มันบ่มา เอามาส่งก็
แป๊บเดียวพอเฮาสิมาฮอดแล้ว ฮอดโนนนกเขียน ค่ำมาค่ำมืดบ่เห็น โทรไปนี่บ่ติดเลย
มันได้ละขายแล้ว <laughs> ขายโทรศัพท์มันก็สิบ่ติดแล้ว
บ่แล้ว บ่ทันได้ขาย
ตอนนั้นน่ะ
อะไร เอาว่ะ ค่ำมาค่ำมา โทรหาเพิ่นผู้นี้ก็บ่ติด โทรหาไผก็บ่ติด
เพิ่นไปขอเบอร์ข่อยนำยาคู ยาคูบัดไปเอาเบอร์เพิ่นเอง
คันผู้เดียวนั่น คันว่าสองคนเฮาย่างแล้ว
มันให้คนละเบอร์แล้วว่ะ
ไปบ่ได้ รถ
เบอร์ข่อย 75 ไปบ่ได้ ข่อยว่า
ไปใส่ซาเล้ง
อันนี้ก็บ่มี เพิ่นว่าเอา 820 บ่ให้ 802
อยู่แล้ว
เบอร์ยาคูข่อยเลยว่า บ่แม่นเบอร์ข่อย
ตายเนาะ
เป็นอันนั้น คันว่าจะขอบจิตขอบใจนำเอื้อยนำน้องหั้นแหละ บ้านอื่นเมืองไกลก็ดีเนาะ ทาง FC เฮาก็ดี
ผู้ใดเห็นก็
แต่ว่าขอบอกขอบใจ
ผู้ใดเห็นก็ส่งข่าวส่งข่าวแน่
ส่งข่าวส่งข่าวมาให้ แต่ว่าในเฮือนนี่ก็บ่มีหยัง แล้วก็ทุกข์คือกันนี่แหละ หากจะได้หลานไป บ่ได้มีหยัง ถ้าบ่ได้ส่งข่าวมาก็ขอบพระคุณหลายๆ นั่นแหละเนาะ
แม่นแล้ว
เพราะว่าตำรวจเลยขอบใจหมดนั่นแหละ เพราะว่าอยากเห็นหลานนะ นั่นแหละ
หลาน
หมดเท่านั้นแหละ ความเล่ามาหั่นนะ
หลานก็กำลังหลานกำพร้าบ่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย แต่แม่นซะ พ่อใหญ่เลี้ยงก็บ่พูด คือลูกข่อยเลี้ยงนี่สิได้เฮ็ดหยัง อยู่กับแม่ใหญ่กะ เผลอๆ แม่ใหญ่นึ่งข้าวให้กินซ้ำ
หนึ่งน่ะหลานพ่อใหญ่ ผู้หนึ่งน่ะลูกคนนี้ ไปนำกัน
ไปนำกันลูกกับหลานเนาะ
มีหมู่แหละ
แม่น
ถ้าบ่มีหมู่แฮงเต็ก
นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เผลอๆ แม่ใหญ่นึ่งให้กิน ล้าตักน้ำข้าวให้กูแน่ก็แม่ใหญ่ ลางเทื่อตักใส่กระตุกมากินนะ
ยายก็ไปยืนไห้ลอลองลอลองอยู่ จักหน่อยก็ได้ข่าวได้คราวดอกนี่ ถ้าถามนี่ จักหน่อยเลามานี่จั่งถามเลานี่ จักหน่อยอันพี่เลากลับเข้ามานี่ เออ เอ้า ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
เพราะว่าแม่อีพ้อยก็ย่านพ้อยเตะ